เจริญสุขเจริญธรรมบรรดาญาโยมญาติธรรมทุกคนทุกท่านที่ใคร่ในธรรม หลายคนเกิดมาไม่ว่าจะยากดีมีจนไม่ว่าจะสวยจะหล่อหรือว่ารวยหรือว่าจน ยศถาบรรดาศักดิ์สูงหรือไม่มีฐานะ ยศถาบรรดาศักดิ์อะไรเลย อย่าง ล้วนแต่เป็นวาสนาเป็นกรรมเก่าของเราคุณโยม และกรรมใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาด้วย ดังนั้นคำว่าบุญพาวาสนาส่งเป็นอย่างไร อะไรคือวาสนาที่ดีที่แท้จริง ที่คนเรามักจะมองข้ามมาโดยตลอด การมีร่างกายและก็จิตใจที่แข็งแรงไร้โรคภัยมาเบียดเบียนนี่คือวาสนาของเราแล้ว การไม่มีคู่อาฆาตพยาบาทมากล้ำกรายหรือมาเบียดเบียนชีวิตของเราดีแล้วโยม การได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ถือว่าเรามีบุญมาก การที่ครอบครัวญาติพี่น้องของเราไม่มีใครเจ็บไข้ได้ป่วยเลยแม้แต่คนเดียว การได้คู่ครองและบุตรธิดาที่ดีที่ไม่ทำให้เราลำบากทั้งทางกายและก็ทางใจ ได้คนดีคอยอุปถัมภ์ค้ำชูอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เราเดือดร้อนในเรื่องใดก็ตามก็จะมีคนที่เข้ามาคอยช่วยเหลือ ได้เพื่อนหรือว่ามิตรที่ดี ที่นำพาเราไปสู่ความเจริญ การที่ได้เกิดมาแล้ว แล้วได้มีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นในยามลำบาก การได้เกิดมาแล้วได้มีโอกาสสร้างคุณงามความดีในโลกมนุษย์อย่างคุ้มค่าที่สุด การได้เกิดมาแล้วได้มีความกตัญญูกตเวทีตอบแทนผู้มีพระคุณ เวลาเราทำเรื่องผิดพลาด มีกัลยาณมิตรคอยชี้แนะ ตักเตือนอยู่เสมอ การที่ได้เกิดมาแล้ว ได้เป็นผู้ให้ ผู้แบ่งปันที่ดีในโลก การที่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ และก็ศึกษาสิ่งใหม่ๆบนโลก อย่างคุ้มค่าที่สุด และได้เรียนรู้วิชาชีวิตว่า ความสุข มันเป็นอย่างไร ความทุกข์มาสอนอะไรเรา การมีความอดทนอดกลั้นได้ในเวลาที่มีอุปสรรคและก็ปัญหา และมีความเพียรพยายาม การได้เกิดมาแล้วได้เรียนรู้นิสัยใจของคน บนโลกใบนี้ แต่ละคนมีพฤติกรรมและก็นิสัยอย่างไร สิ่งไหนเป็นคุณก็ควรทำเป็นแบบอย่าง สิ่งไหนเป็นโทษ ก็ไม่ก่อประโยชน์ก็หลีกเลี่ยงไปเสีย ไม่ลุ่มหลงมัวเมาและก็ยึดติดในสิ่งที่เป็นทุกข์ รู้จักปล่อยวางเป็น รู้ว่าทุกสรรพสิ่งบนโลกนี้ มีเกิดแล้วก็มีดับ ไม่เที่ยงแท้แน่นอน เข้าใจโลกตามความเป็นจริงคุณโยม ไม่มีจิตใจที่ริษยาผู้อื่นเมื่อเห็นผู้อื่นทำดีหรือว่าเขาได้ดี การได้มีโอกาสชักชวนผู้อื่นให้ทำแต่ความดีอยู่เป็นประจำ การที่มีบ้านให้อยู่มีงานให้ทำมีอาหารให้กินไม่อดมื้อกินมื้อ ได้เกิดมาแล้วไม่ได้สร้างความเดือดร้อนหรือว่าเบียดเบียนชีวิตใคร นับว่าคุ้มค่าและไม่เสียชาติเกิดแล้วที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้ ฉะนั้นคุณโยมคำว่าวาสนาดีหาใช่ชื่อเสียงตำแหน่งเงินทองลาภยศ เสียอย่างเดียวก็หาไม่ได้ สิ่งนั้นเป็นเพียงแค่รูปธรรมเท่านั้น แต่หากใครมีหนึ่งในข้อ ที่อาตมาภาพได้กล่าวมาแล้วนั้นนับว่าบุคคลนั้นเป็นบุคคลที่มีวาสนาที่ดีโดยสมบูรณ์อย่างแท้จริง คุณโยมโยมมีวาสนาข้อไหนบ้าง เจริญพร